สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดในหลวงพระราชินีเสด็จเปิดศาลอยุธยาทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรเฝ้ารับเสด็จเมื่อเวลา 18:15 น.วันที่ 21 พฤศจิกายนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาณที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมข้าราชการเฝ้ารับเสด็จต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมากทุกคนพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงชาติและเปล่งเสียงทรงพระเจริญกึกก้องในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแย้มพระสวนมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรอย่างใกล้ชิดพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราษฎรร่วมฉายพระบรมฉายาลักษณ์กับทรงรับการถวายสิ่งของและเงินที่ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลนำไปพระราชทานช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ